เนี่ยครับก็จะโชว์หน้าจอของ Data Feed นะ ด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นหน้าจอของ Market ที่เป็น Bitkub Thailand และด้านขวาเนี่ยจะเป็นหน้าจอของ Amibroker ก็จะผมจะให้ดูนะว่าราคาที่มันเป็น Real Time Data เนี่ยก็ดูเลย อันเนี้ยจะเป็นราคาของ Data ก็จะขยับตามจริงนะครับ เป็น tick by tick เลย อันนี้ผมใช้ Database ที่เป็น interval 1 ชั่วโมง ก็คือ time frame 1 ชั่วโมงนะครับ อันนี้เป็นของ Bitkub เป็นหน้าเว็บไซต์ Bitkub ก็จะเห็นว่าราคาในหน้าเทรดเนี่ยครับอยู่ที่เนี่ย 94500 เนี่ย ส่วนด้านขวาก็จะ 94500 เหมือนกัน คือถ้าเขาขยับเนี่ยก็จะขยับตามเลย ก็จะเห็นว่าข้อมูลเรียลไทม์ตรงนี้มันก็จะเร็ว แล้วเราก็จะเอาข้อมูลตรงนี้ ที่เราใช้ฟีดเข้า Amibroker ครับ ไปทำการ analysis ต่างๆ ได้อีก ก็จะทำให้ได้เปรียบในการเทรด มากกว่านี้ อันนี้มันจะเป็นเรียลไทม์เลยนะครับ คือจะ delay อยู่แค่ประมาณแบบไม่เกินประมาณ 1 วิหรือ 2 วิเนี่ย ข้อมูลก็จะ feed ไปที่ตัว Amibroker ตลอด เพราะว่าจริงๆแล้วที่เราเห็นข้อมูลไม่ขยับเนี่ย ตัว Bid Offer เนี่ยเขาก็ขยับตลอดนะฮะ อันนี้จะเป็นข้อมูล การเทรดล่าสุดเราก็จะเห็นอยู่ตรงนี้ ด้านซ้ายเนี่ยครับ 94500 เนี่ย ถ้าตัวนี้มีการขยับด้านขวาเนี่ย ใน Amibroker เนี่ยก็จะขยับตามเลย เพราะว่าการ feed ข้อมูลของเขาเนี่ยจะเป็นเรียลไทม์จาก Trading View เลยเพราะว่าตัว base chart ของ Bitkub เนี่ยก็ใช้ service ของ Trading View เหมือนกันนะครับ แต่ตัวจุดทศนิยมเมื่อกี้เราจะเห็นว่ามันเป็นแบบจุด99อะไรเงี้ย ตัวนี้มันแล้วมันจริงๆมันก็เข้าเป็นทศนิยมนะครับ แต่ว่าตัวนี้ผมปัดเศษมาไง เพราะว่า พวก 3 ตัวหลังเนี่ยก็ไม่ค่อยได้ดู แต่ว่าจริงๆ Data นี้มัน feed เข้าเนี่ยมันเป็นตัวเลขตามที่เทรดเลย Data ที่เทรดวิ่งเท่าไหร่ก็เป็นเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่มีเฉพาะ Ethereum นะครับ อันนี้คือผมเปิด Ethereum ให้ดูเพราะว่าตัวนี้คือปกติก็ให้ดูตัว Ethereum แต่ตัวอื่นก็มือเหมือนกันไปดูเดี๋ยวไปดูชาร์ตตัวอื่นนะครับ ไปดู Bitcoin ก็ได้ เดี๋ยวไปดู Bitcoin ตัว Bitcoin ตอนนี้ Bitcoin อยู่ 1824500 ก็ไปดู Bitcoin ก็ได้ครับ เนี่ยก็จะเห็นว่า ข้อมูลที่เขา feed มาเนี่ยมันจะตรงกันเป๊ะเลย นะครับนี่ครับดูนะ ข้อมูลที่เขา feed มาในการเทรด มันจะตรงกันเป๊ะเลย ก็จะเห็นว่า Bitcoin ขยับเนี่ยตัว Data Feed เนี่ยก็จะขยับตามเลยนะครับ ทุกทศนิยมเลยนะ ลงท้ายด้วยอะไร4969 ใช่ไหมครับ ก็ 4969 อันนี้ก็จะขยับตาม ก็จะมี delay บ้างนิดหน่อย คือหลักวินาทีครับ คือแค่ 2-3 วินาทีที่จะ delay เนี่ยก็เดี๋ยวดูตัวเลขตรงนี้นะครับ ด้านซ้ายตัวนี้จะเป็น Bitcoin แล้วตัวนี้ก็จะเป็น Amibroker ตัว Amibroker เนี่ยจะรับข้อมูล feed มาจากตัวของ Bitkub นะครับ ด้วยโปรแกรมที่เราลงให้ ก็ไม่ต้องกังวลนะครับว่าเฮ้ยเดี๋ยวใครลงไม่เป็นอะไรเงี้ย ทางผมก็จะมี support ให้ด้วยนะว่า ถ้าลงข้อมูลเรียลไทม์ไม่เป็นอะไรเงี้ย เราก็จะ support ตรงนี้ให้ลูกค้าด้วย คือจะมีรีโมทไปช่วย set up ให้ในการดึง Data Feed เข้าไปนะครับสำหรับแพ็กเกจที่เป็น Pro ขึ้นไปนะครับ ตัวนี้จะมี service ด้วย แต่ถ้าเป็นตัวแพ็กเกจ Basic ตัวนี้จะมีคู่มือให้นะครับ เราก็สามารถทำตามคู่มือได้นะครับ ครับ เดี๋ยวกลับไปดูอีกทีนึงนะครับ ไปดู Ethereum อีกทีนึง จริงๆทุก coin นะครับ มันก็เป็นเรียลไทม์หมดเลยนะครับ อย่างตัวนี้กลับไปดูที่ Bitkub นะครับ Bitkub ตัว Ethereum ตอนนี้ break new high ไปอยู่ที่ 94595 นะครับ ดูตัวนี้ไปดูชาร์ตกันนะครับ เป็น 94595 ไหมนะครับ ดูจะเห็นว่าตัวชาร์ตกับ Ethereum นะครับกับตัวของ Bitkub เนี่ยจะวิ่งเหมือนกันเป๊ะเลยครับ เห็นไหมให้ดูลาสนี่เลย 94595.99 ก็เป็น 94596 นะครับ มันก็จะขึ้นไปปัดเศษไปนิดนึงนะครับ ก็ถือว่าตรง 99.99% นะครับ อันนี้ก็คือตัวอย่างที่จะให้ดูว่า Feed Data เนี่ยมันค่อนข้างเร็วขนาดไหน ก็ใครเคยใช้ Feed Data ของเจ้าอื่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Feed Data ของ Data Provider ของประเทศไทยนะครับ ก็จะไม่มีคริปโตเคอเรนซีนะแต่บอกว่าเพราะตลาด Bitkub เนี่ยจะเป็นตลาดคริปโตตัวใหม่ของเมืองไทย แต่ว่า Data ตัวนี้ผม provide ของ TradingView นะที่เราใช้อยู่เนี่ย มันจะมีคริปโตทั้งเมืองไทยทั้งต่างประเทศเลย แต่ตัวอย่างที่มาโชว์ให้หน้าจอเนี่ยจะเป็นคริปโตของตลาด Bitkub ซึ่งตอนนี้ Data Feed ที่เข้า Amibroker ของprovider เจ้าอื่นของผู้ให้บริการเจ้าอื่นเนี่ยยังไม่มีนะครับ ตอนนี้มีแต่เฉพาะตัว TradingView เจ้าเดียวนะครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างให้ดูว่าเนี่ยข้อมูลเรียลไทม์เมื่อกี้จะเห็นว่าขยับละ 94 595 94 600อย่างเงี้ยก็จะขยับละเนี่ยขยับเร็วเท่ากันเลยครับ ในแทบจะเป็นวินาทีเดียวกันเลยนะครับ ที่เขาเทรดนะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ เรียบร้อยครับ